คลิปนี้จะขออนุญาตเป็นการย้อนบรรยากาศเก่าๆ ตั้งแต่วันแรกๆเลยที่รับเจ้าสองแสบนี้มา อันนี้ถ้าแม่จำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่2ของการที่เราได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ แผลเก่าฉันยังไม่หายเลยเบาๆหน่อย
วันแรกที่เจ้าสองตัวนี้เข้าบ้านค่อนข้างจะสั่นและเก็บตัว ไม่กล้าออกมาเจอใครด้วยความที่มาเจอพี่เยอะด้วยมั้ง แต่พอเริ่มเข้าสู่วันที่2เริ่มชินกัน กอดกัน เขาก็เริ่มไว้ใจเรามากขึ้นแล้วก็ออกมาเล่นด้วย
ไปทิ้งกันไหนก็ไปไป
จากที่แม่สังเกตดู
ปัดสุเป๋ชนถังโอ้
แม่คิดว่าเจ้าสองตัวนี้ไม่น่าจะใช่หมา 2 เดือน
เจ้ยแถววะหมาอันดังใหญ่
เพราะว่าขายังเดินไม่มั่นคงเลย แต่จากข้อมูลที่สอบถามพี่เขามา
อะไรอ่ะ
พี่ตรงที่เขาอยู่บ้านเช่าที่เขาคอยให้น้อง ให้อาหารน้อง เขาก็ยืนยันว่าน้อง2เดือนแล้วนะ แต่ใดๆคือแม่ก็พาไปทำวัคซีนมาแล้วเรียบร้อย ให้ยาถ่ายพยาธิแล้วก็ให้ยาเห็บหมัดมาแล้วเรียบร้อย น้องพกเห็บ
ไม่ให้จับ
เอ้ยไม่ใช่เห็บสิ พกไข่หมัด
จับฉันหรอก
มาเต็มขนมากทุกคน ที่โคนขนทั้งสองตัวนะจะมีไข่หมัดขาวๆเต็มไปหมดเลย เป็นดังเช่นคลิปสั้นที่แม่เคยถ่ายไปให้ดูเนาะหนที่แล้ว
พกหมัดมาด้วยเต็มคาราเบล
แต่ว่าณตอนนี้นะเวลาผ่านมา2อาทิตย์แล้ว ไข่หมัดเหล่านั้นร่วงเกือบหมดแล้วเหลือที่ตัวน้อยมากๆทุกคน ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี
เฮ้ยมันนอนเลยเหรอ
ส่วนเจ้าสีเงินเนี่ยนะ มาอยู่กับเราวันแรกเลยนะท้องนางป่องมาก
ถามลงไปเลี้ยงน้องแล้ว
เราก็คิดว่านางน่ะเป็นหมาที่กินเก่ง กินจุ แต่ที่ไหนได้ทุกคน พอหลังจากที่ คุณหมอให้ยาพยาธิยาเห็บหมัดมา ตกกลางคืนคืนนั้น สีเงินก็มีการถ่ายพยาธิเลยทันที แล้วพอเช้าอีกวัน เราก็ได้เห็นน้องถ่ายพยาธิออกมาอีกหนึ่งตัว แต่ณวันเนี้ยที่เรากำลังถ่ายคลิปตอนที่พาเขามาวิ่งเล่น เพื่อที่จะให้เขาสานปฏิสัมพันธ์กับพี่ๆได้
ขาใหญ่ไปนู่นแล้ว
เราก็มาได้ถ่ายคลิปวิดีโอเนาะไม่ทันได้สังเกตเจ้าสีเงิน
แบกก็ไปกับเขาด้วยเนาะ
เขาเดินไปเดินมาอยู่สักครู่ เล่นกันอยู่สักพัก เขาก็มีลักษณะท่าทางเหมือนจะไปทำธุระหนัก หรือไปคลี่นั่นเองทุกคน เราก็เห็นแค่นั้น เราเพิ่งจะมาเห็นในวิดีโอวันนี้แหละว่า มันเป็นการที่เขาขับพยาธิออกมาด้วยทุกคน เนี่ย เดี๋ยวอีกสักแป๊บจะเห็น นี่แหละ ตอนนี้แหละเขาเริ่มรู้สึกเหมือนเขาจะถัดก้นเนี่ยทุกคน เขาขับพยาธิออกมาอีกครั้ง เท่าที่แม่นับได้ก็จะประมาณ 4-5 ตัวเลยนะที่อยู่ในท้องเจ้าสีเงินน่ะ แต่ตอนนี้ก็เห็นหายไปแล้ว แต่พ่อบอกว่ายังไม่หมด ที่พ่อบอกว่ายังสังเกตเห็นก้นน้องเป็นตุงๆอยู่ คิดว่าน่าจะไม่หมด คุณหมอนัดให้ยาถ่ายพยาธิอีกครั้งก็คือวันที่ 26 นี้ เดี๋ยวก็จะไปรับยาครั้งที่2 เข็มที่2 แล้วก็ถ่ายพยาธิหนที่2 ก็ หวังว่าสุขภาพน้องจะดีขึ้นและแข็งแรงมากๆ
เฮ้ยเจ็บเฮ้ย
ไม่ขอ ให้ได้รับข่าวว่าน้องเป็นอะไรมานะทุกคน เพราะไม่อยากให้น้องมีสุขภาพที่ ไม่ดีเลย เราไม่ชอบที่จะแบบว่าเห็นหมาเจ็บป่วย สงสารเพราะน้องหมาเขาบอกไม่ได้เหมือนคนเนาะ
ไม่ยอมกลับบ้านอ่ะ มันไม่ยอมกลับบ้านไป กลับบ้านลูกไปเร็ว อ่ะพาน้องกลับบ้านเร็ว กระแม่ กลับบ้าน กระแม่ ตามยายปุ๊ไปแล้ว ไปแล้ว น้องก็ มันไม่ยอมเดินกลับบ้านเอง เนี่ย
ตอนเช้า
อุ้มเอาไว้เว้ย อะไร เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไรมาหนาววะ ฮะรับน้องไปเอาน้องเข้าบ้านเลย ไปลง ลงไป เข้าซอกแล้วไปเลย เร็วเร็ว แหมเก็บน้องเสร็จแล้วหายแวบเลยนะเราอะมาเข้าบ้าน เดี๋ยวเราเข้าไป ไปหญิง ไปเลี้ยงน้องให้แม่แม่จะไปกินข้าวแล้วไป